เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ เป็นตัวเตี้ยแต่งสวยแม็กซิ่งขอบ 18 ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับบีม Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ วันนี้พิเศษสุดๆ บีมมีโปรมาเสนอค่ะ กับด้านหลังของบีมเลยเจ้า Cab 4 S เกียร์ธรรมดาตัวนี้ใช้งานง่าย ตัวนี้คืออย่างที่พี่ๆรู้กันเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ เป็นตัวเตี้ยแต่งสวย แล้วก็รุ่นนี้มีเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวบีมพาดูรอบรถก่อนว่าทำไมรุ่นนี้ถึงขายดี พร้อมกับโปรพิเศษท้ายคลิปแน่นอนค่ะ ไปดูกันค่ะ ค่ะเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะสำหรับตัวรุ่น Cab 4 เนี้ยไฟหน้ายังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็เช่นกันค่ะ ตัวนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าแต่ว่าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ค่ะ ราคาไม่สูงค่ะอยู่ที่ 3,500 บาทเท่านั้น แล้วก็ในส่วนกระจังหน้าของตัว model change ของเรานั่นเอง จะเป็น double นะคะ ตัวกระจังหน้าเข้ามา ด้านบนตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว piano black ค่ะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นสีเทา ตัวรถเนี่ยก็จะเป็นสีขาวเดิมนะคะ จะยังไม่ได้มีสีขาวมุกเข้ามาค่ะ ตัวรถนี้เป็นล้อกระทะนะคะ ขนาด 15 นิ้ว มาพร้อมกับยาง Bridgestone เลย มาจากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถตรงนี้ ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มด้านข้างของตัวรถตรงนี้นะคะ จะยังไม่มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนของตัวกระจกมองข้าง ถ้าตัวที่มีไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นตัว LDA เนาะ มือจับตัวนี้จะคนละสีกับตัวรถนะคะ มือจับจะเป็นสีดำด้านทั้ง 4 ประตูเลย รวมทั้งฝาเปิดท้ายกระบะด้วยนะคะ สำหรับด้านหลังค่ะ ตัวโลโก้ Isuzu dmax เนี่ยก็ยังจะเป็นตัวสติกเกอร์อยู่นะคะ จะยังไม่ใช่อักษรนูน ถัดมาของตัวรถรุ่น Cab 4S ตัวนี้จะยังไม่มีกันชนท้ายค่ะพี่ๆ แต่ถ้าพี่ท่านไหนสนใจเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามกับบีมได้เลย มิติกระบะท้ายรถของเจ้า Cab 4 นี้ค่ะ บีมบอกเลยว่ากว้างมากๆเลย แล้วก็ที่บีมบอกว่าตัวนี้เป็นตัวเตี้ย เวลาเราขนสัมภาระอะไรเนี่ยค่ะ มันจะง่ายและสะดวกสบายกับลูกค้านะคะ แต่งซิ่งก็ได้ เป็นรถหาเงินของเราก็ได้ ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ค่ะภายในของเจ้า Cab 4S ตัวนี้นะคะ Cab 4 ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมจากโรงงานค่ะพี่ๆ ตัวเบาะผ้าตัวนี้บีมบอกเลยว่าถ้าสมมติลูกค้าไม่ชอบในส่วนของเบาะผ้า ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะคะบีมจะมีโปรอยู่ในการเปลี่ยนเบาะหนังทั้ง 4 ประตูนะคะ ก็จะอยู่ที่ 5,000 บาทค่ะพี่ ของตัววิทยุด้านนี้นะคะ จะเป็นวิทยุ 1 ดินค่ะ วิทยุนี้รองรับในส่วนของตัว USB ให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ระบบแอร์ ตัวรุ่น Cab 4 จะเป็นระบบแอร์ของตัวมือหมุน standard เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ 6 speed เหมือนเดิมของรถ Isuzu เรานั่นเองค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะบีมบอกเลยว่ากว้างมากๆเลยของเจ้ารุ่น Cab 4 เป็นตัวเตี้ยที่ขายดีมากๆ ทั้งกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มลูกค้าที่ประกอบอาชีพเสริม อย่างเช่นขายผลไม้ขนของทั้งในส่วนของออนไลน์ก็ตาม บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าตัวนี้คุ้มจริงๆค่ะ รุ่นนี้จะยังไม่มีปุ่ม multifunction นะคะพี่ๆ อย่างที่บีมบอกไปว่ารุ่นนี้เขายังจะไม่มีจอเข้ามา แต่ถ้าพี่ๆสนใจที่อยากจะติดตั้งจอ Android เพิ่ม ไว้ดูหนังฟังเพลงอย่างเงี้ยค่ะ บีมจัดโปรอยู่จอ Android พร้อมปุ่ม multifunction อยู่ที่ 8,500 บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้บีมจัดให้เลยโปรพิเศษสุดๆ จริงๆนะ แล้วก็เดี๋ยวบีมจะขึ้นภาพประกอบนะคะ ทุกอย่างที่บีมแจ้งไปให้กับพี่ๆด้วยจะได้เห็นภาพกันนะคะ นี่จะเป็นรีวิวสั้นๆสำหรับเจ้ารุ่น Cab 4 รุ่นนี้นะคะ Cab 4S มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ค่ะ แต่สำหรับรุ่นนี้เกียร์ธรรมดานะคะ บีมจัดโปรโมชั่นอยู่ค่ะ รถเดิมๆแบบนี้เลย ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 22,000 บาทค่ะ ต้อนรับปี 2022 นี้นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจตัวโปรนี้ หรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติม อยากได้ล้อแม็ก อยากแต่งเพิ่มเติมตรงจุดไหน สามารถแจ้งกับบีมได้เลยค่ะ ส่วนเอาใจสายซิ่งหรือวัยรุ่นทำกินกันบ้างนะคะ ที่อยากได้ล้อแม็ก พี่บีมผมอยากได้แบบนี้สเต็ปนี้ บีมบอกเลยว่าคันนี้ใส่ล้อแม็กซิ่งขอบ 18 อันนี้บีมจัดโปรให้ค่ะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 29,000 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าสนใจโทรหาบีมเลยค่ะ ที่เบอร์ 099-5656-293 นะคะ บีมรอรับโทรศัพท์แล้วก็รอส่งข้อมูลกับแคมเปญดีๆ ให้นะคะ ยังไงบีมขอฝากเพจของบีมด้วย ชื่อเพจว่าบีมอีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์นะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวก็จะชื่อว่าบีมมี่อีซูซุค่ะ ID Line ของบีมนะคะ สามารถ add จากเบอร์โทรของบีมได้เลยค่ะ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามของบีมก็คือช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะคะ บีมขอฝากไว้ด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บีมนะคะ ยังไงถ้าบีมมีคลิปรีวิวของตัวรุ่นไหนต่อเดี๋ยวบีมจะลงไว้ให้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าพี่ๆสนใจเป็นรุ่นไหนที่เป็นพิเศษอยากให้บีมรีวิว คอมเมนต์หาบีมได้เลยค่ะ บีมจัดให้ค่ะ ยังไงวันนี้บีมขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ